ตามสัญญานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะแนะนำแนวทางถอดล้างแอร์เครื่องนี้ที่เขาถอดถาดน้ำทิ้งไม่ได้โดยละเอียดแบบดูแล้วทำตามได้เลย ก็จะมีทั้งคอยล์เย็นภายในห้องแล้วก็คอยล์ร้อนภายนอกห้องบวกกับงานนี้ผมได้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงกับเครื่องเป่าลมมาใหม่ด้วย เดี๋ยวจะรีวิวไปพร้อมกันเลยนะครับ อ่ะเราปิดเบรกเกอร์กันก่อนนะครับ ตอนแรกเดี๋ยวเราก็ต้องแกะฝามันขึ้นมาก่อน แล้วก็เอาฟิลเตอร์ไปล้างนะครับ ฟิลเตอร์เราล้างเฉพาะตัวนี้นะครับผม แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเราถอดออกมาปัดฝุ่นเฉยๆไม่ต้องล้างนะครับ ซึ่งตัวบานสวิงนี้ก็จะถอดค่อนข้างง่ายนะครับ มันมีแค่สลักตรงนี้เอง แล้วเราก็ดึงออกมานะครับ ให้มันโค้งๆให้มันหลุดจากฝั่งนี้ แล้วก็สไลด์มันออกมา รุ่นนี้เขาสามารถที่จะถอดกรอบด้านล่างได้นะครับ เราต้องผลักตัวนี้ขึ้น มันจะมีสกรูอยู่ข้างในหนึ่งตัว เราทำการถอดสกรูออกมา ตรงนี้ที่จะเป็นสัญลักษณ์นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ แล้วจะสามารถที่จะถอดออกมาได้ทั้งชุดเลย จากนั้นเราก็จะจัดการกับหน้ากากนะครับ โดยที่เดี๋ยวเราก็จะถอดตรงส่วนหน้ากากตรงนี้ออกมาก่อน เราจะเห็นว่ามันมีสายที่มันเชื่อมอยู่ เป็นสายสีเทาตัวนี้ เราต้องถอดตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ตรงตำแหน่งนี้มันจะมีเซ็นเซอร์ที่วัดอุณหภูมินะครับ เราถอดมันออกมาด้วย พอเราถอดสายออกมาแล้วตรงนี้จะมีสกรูอยู่สามตัว แล้วก็ถอดสกรูทั้งสามตัวออกมา จากนั้นเราก็ลองขยับหน้ากากนะครับ ผมดูว่าออกไหม ถ้าไม่ออกเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาปลดตัวสลักข้างบนก่อน จากนั้นเราค่อยๆขยับหน้ากากแล้วก็ถอดออกมาได้ เดี๋ยวเราต้องถอดตัวกล่องไฟออกมา ซึ่งเดี๋ยวเราจะถอดตัวสายดินก่อน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ จากนั้นเราก็ถอดพวกสายของชุดมอเตอร์ออกมานะครับผม อันนี้เป็นสายของมอเตอร์ใหญ่ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสายของมอเตอร์สวิงนะครับ จากนั้นเราต้องถอดสายที่มาจากไฟบ้านแล้วก็ไปที่แอร์ตัวนอกนะครับ อันนี้ผมก็กลัวต่อผิดนะครับ ก็ต้องถ่ายรูปเอาไปก่อนเหมือนกัน ต้องถอดสายนี้ด้วย หลังจากที่เราถอดสายหมดแล้วตัวกล่องไฟเนี่ยเขาก็จะยึดกับตัวแอร์ที่ตรงช่องนี้ เพราะฉะนั้นเราควรจะถอดออกมาได้เลยแบบนี้ ตอนนี้ก็จะเป็นส่วนของมอเตอร์แอร์ตัวนี้นะครับ มันจะมีสกรูอยู่สองตัวตัวนี้ จากนั้นมันจะมีสลักอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับผม ให้เรากดกดสลักแล้วเราก็จะสามารถดึงกรอบออกมาได้ ตรงนี้เช่นเดียวกันตรงกรอบล่างนะครับ มันจะมีสลักอยู่ เราดึงสลักตรงนี้ เราจะสามารถถอดกรอบล่างออกมาได้ คราวนี้ที่ด้านล่างเราจะเห็นว่ามันมีน็อตยึดพัดลมอยู่นะครับ คราวนี้เราก็ไขมันออกมา จากนั้นเราปลดเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราควรจะถอดมอเตอร์พัดลมออกมาได้นะครับ จะสังเกตว่ากรอบของแอร์นะครับ เขาก็จะเชื่อมต่อเป็นชิ้นเดียวกันกับถาดน้ำทิ้งเลยตัวนี้ ทำให้ตัวนี้เราถอดถาดน้ำทิ้งไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นในการเอาพัดลมออกมาเราต้องขันสกรูจุดนี้กับจุดนี้ ถัดมาตรงนี้จะมีสกรูอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องขันมันออกมาด้วย แล้วก็สกรูด้านหลังอีกตัวหนึ่ง คราวนี้เราก็จะสามารถยกได้เยอะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะทำการถอด ตัวแกนตรงนี้ออกมา คราวนี้เราก็จะสามารถเอาพัดลมออกมาได้ ก็ระวังนิดนึงเราอย่ายกเยอะนะครับ เดี๋ยว ท่อมันจะคดเอา แล้วก็เอาพวกที่เป็นเกี่ยวข้องกับไฟฟ้าห่อพลาสติกเอาไว้ก็ดีนะครับ หลังจากที่เราใส่ผ้าคลุมล้างแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาล้างกัน อันนี้ก็จะเป็นเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงตัวใหม่นะครับ ที่ผมใช้ในคลิปนี้ เจ้าตัวนี้ก็คือ Flow Energy รุ่น บี ทู Extra ที่เขาออกใหม่มาปี สองพันยี่สิบห้า นี้ เขามีอะไรอัปเกรดมาจากรุ่นเดิมบ้าง ไปดูกันเลยครับผม การสเปคเครื่องนี้เขาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ แรงดันสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ บาร์ ซึ่งเราสามารถปรับแรงดันได้ตั้งแต่ สามสิบ บาร์ ไปจนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาร์ แล้วก็อัตราการไหลของน้ำอยู่ที่ แปด ลิตรต่อนาทีนะครับ เกจแรงดันตัวใหม่ที่เขาไม่ได้บอกเป็นตัวเลขบาร์หรือว่า พี เอส ไอ แล้ว แต่จะบอกแรงดันเป็น low medium max แล้วก็มีสีที่ต่างกันด้วย ผมว่าก็ดูง่ายขึ้นเยอะ ถ้าเป็นแรงดันระดับต่ำก็ใช้ล้างแอร์ ล้างรถ ล้างฝุ่นจากผนังบ้านทั่วไป ถ้าเป็นแรงดันระดับกลางก็ใช้ล้างฝุ่นที่หนาหน่อย ล้างตะไคร่น้ำได้ ส่วนแรงดันระดับสูงสุดก็จะใช้กับคราบหนาๆที่ติดแน่นมากๆเลยนะครับ และด้านในก็จะเป็นมอเตอร์ induction ทองแดงแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รุ่นนี้ขนาดใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ เสื้อปั๊มใหม่เขาทำเป็นสีนิกเกิล แล้วก็ห้องน้ำมันเครื่องตรงนี้เขาก็ทำใหญ่ขึ้นด้วย แล้วผมเชื่อว่าหลายคนยังไม่รู้ว่าเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเขาต้องถ่ายน้ำมันเครื่องด้วย ซึ่งทาง Flow Energy เนี่ยเขาเป็นบริษัทที่จริงจังกับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงมากเลยนะครับ แล้วก็ถือว่าเขาเป็นเจ้าแรกเลยที่ทำรูถ่ายน้ำมันเครื่องสำหรับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงขนาดเล็ก ซึ่งเราสามารถใช้หกเหลี่ยมไขแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องออกมา แล้วก็เติมกลับเข้าไปในช่องนี้ได้เลย โดยเครื่องนี้เขาก็จะมีช่องตาแมวที่สามารถดูสีแล้วก็ความใสของน้ำมันเครื่องได้ โดยที่ไม่ต้องถ่ายมันออกมา แล้วก็ตรงสีเหลืองนี้เป็นรูระบายแรงดันน้ำมันที่จะช่วยระบายแรงดันเพื่อป้องกันซีลรั่ว แล้วก็ยืดอายุการใช้งานของปั๊มนะครับ ซึ่งปลั๊กของเขาเป็นสามขาตามมาตรฐานมอกนะครับ แต่ถ้ารูที่บ้านของเรามีแค่สองรูหรือว่าเราไม่แน่ใจว่ามีสายดินหรือเปล่าเนี่ย เขาก็มีแถมเป็นปลั๊กกันดูดมาให้แบบนี้ ซึ่งเราสามารถที่จะเสียบแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปเสียบได้เลย ซึ่งเขาก็จะทำหน้าที่ตัดไฟถ้าหากเครื่องฉีดน้ำมีไฟรั่วนะครับ ส่วนสายไฟของเขาก็จะยาว สองเมตรห้าสิบเซนจากตัวเครื่อง สายฉีดแรงดันที่ให้มาเป็นสายเกรวายที่ยาวถึง สิบ เมตร แล้วก็จะเป็นหัวสวมเร็วทั้งสองข้างด้วย อันนี้เป็นหัวสวมเร็วปรับปรุงใหม่นะครับ เราสามารถใส่ได้ง่ายๆแบบนี้ แล้วก็ถอดง่ายด้วย แค่นี้เอง แล้วตัวปืนฉีดน้ำก็เป็นของ Flow Energy เขาทำเองเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นหัวสวมเร็วแบบพิเศษเหมือนกัน แล้วก็สามารถสวมเข้าไปได้ง่ายๆแบบนี้ แล้วก็ถอดออกได้ง่ายๆนะครับ ซึ่งข้างในตัวปืนเขาเป็นทองเหลืองทั้งหมด แล้วก็หุ้มด้วยพลาสติกนะครับ แล้วก็ตรงหัวนี้เราสามารถปรับน้ำกระจายหรือว่าปรับน้ำเป็นเส้นตรงได้ ซึ่งจุดเด่นจริงๆของปืนฉีดน้ำ Flow Energy ก็คือเขาสามารถที่จะถอดหัวตรงนี้ออกมาได้นะครับ แล้วเกลียวนี้เป็นแบบ เอ็ม สิบสี่ คูณ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร แล้วเขาก็จะมีแถมเป็นก้านต่อยาวมาให้ด้วย ซึ่งเราสามารถที่จะหมุนเข้าไปได้ง่ายๆแบบนี้ แล้วก็ที่ด้านนี้เราก็เอาหัวฉีดมาต่อได้ ซึ่งก้านต่อก็จะยาวอยู่ที่ สามสิบ เซน เราก็จะเอาไปล้างพื้นได้สะดวกนะครับ การต่อน้ำเข้าเครื่องทำได้สองอย่างก็คือการต่อสายยางเข้าโดยตรงแบบนี้ หรือว่าเราทำการต่อตัวกรองไปกับปลายสายนะครับ แล้วก็จุ่มลงถังได้เลย ซึ่งปั๊มเขาก็จะทำหน้าที่ดูดน้ำจากถังให้เองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราต้องล้างถาดน้ำทิ้งด้วยนะครับ มันก็จะมีถาดน้ำทิ้งข้างหน้า แล้วก็ถาดน้ำทิ้งข้างหลังตรงนี้ ผมก็เลยมีหัวฉีดอีกอันหนึ่งที่เราสามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้ แล้วก็ผมใส่ copper สวมเร็วเข้าไปนะครับ ด้านหนึ่งเป็นเกลียว แล้วก็ด้านหนึ่งเป็นสวมเร็ว อันนี้ก็จะเป็นหัวฉีดแบบว่างอได้นะครับผม โอเค เวลาที่เราใส่สวมเร็วเนี่ยเราลองดึงดูด้วยนะครับว่ามันจะหลุดหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้หัวพิเศษนิดนึงในการที่เราสามารถที่จะสอดเข้าไปฉีดได้ แล้วเราสามารถที่จะขยับคอยออกมานิดนึงเพื่อที่จะฉีดถาดน้ำทิ้งข้างหลังได้นะครับ ส่วนถาดน้ำทิ้งข้างหน้าก็เช่นเดียวกัน เราสามารถที่จะขยับแบบนี้ เราควรจะฉีดล้างพัดลมด้วย แต่ว่าพัดลมเราอย่าทำหล่น เพราะว่าถ้าเกิดว่าซี่หนึ่งมันหลุดลงไปเนี่ย เวลาที่มันหมุนมันจะมีเสียงนะครับ แล้วก็พวกฟิลเตอร์เราฉีดจากข้างในไปข้างนอกเนี่ยครับ ขี้ฝุ่นออกดีมากเลย ซึ่งเราอาจจะแค่ใช้ผ้าเช็ดแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ แปด ชั่วโมงก็ได้ หรือว่าเราสามารถใช้เครื่องเป่าลมในการที่จะเป่าแห้งได้เลยนะครับผม ซึ่งเครื่องเป่าลมตัวนี้เป็นตัวใหม่ด้วยของ โฟร์ Energy นะครับ ที่เขาสามารถที่จะปรับองศาการเป่าได้ แล้วก็ปุ่มนี้เนี่ยหลังจากกดแล้วเราก็กดปุ่มกลมๆเล็กๆตรงนี้เพื่อที่จะให้มันค้างได้นะครับ แล้วเขาสามารถปรับองศาแนวระนาบได้ด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าใช้ร่วมกันกับปรับองศาแนวตั้งเนี่ยก็จะเกิดความยืดหยุ่นในการเป่าเยอะเลยนะครับ หลังจากเป่าแห้งเรียบร้อยเราก็จะมาประกอบกันครับผม การประกอบชิ้นส่วนแอร์กลับเข้าที่ก็จะเหมือนเป็นการทำย้อนกลับ ก็คือการใส่พัดลมแอร์เข้าไปก่อนแบบนี้ เอาลูกยางเสียบเข้ากับแกนพัดลมแล้วก็ใส่เข้าที่ของมัน แล้วก็จัดคอยเข้าที่เดิมพร้อมกับขันสกรูเข้าไปนะครับ ที่อีกด้านหนึ่งเราก็ใส่มอเตอร์กลับเข้าไปโดยให้แกนมอเตอร์เสียบเข้าไปในรูพัดลม ซึ่งตรงรูพัดลมมันก็จะมีด้านมนกับด้านเรียบที่เป็นบังคับอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปตามร่องนั้นได้เลย แล้วก็จับตรงสายไฟดีๆนะครับ สายไฟมันควรจะอยู่ตรงนี้ คราวนี้เราก็ใส่แผ่นกรอบมอเตอร์ให้เรียบร้อยพร้อมทั้งขันสกรูเข้าไป แล้วตรงรูที่จะล็อกแกนมอเตอร์กับพัดลมเราก็ต้องเลื่อนไปจนถึงจุดที่สกรูมันเคยขันจิกเอาไว้นะครับหลังจากขันแล้วเราควรจะหมุนพัดลมดูด้วยว่ามันมีเสียงหรือว่ามันไปขูดอะไรตรงไหนหรือเปล่านะครับแล้วเราก็ใส่ชุดกล่องไฟเข้าไปซึ่งเขาก็จะมีขาบนกับขาล่างแล้วก็เสียบให้ตรงรูแค่นั้นเองนะครับทำการต่อสายมอเตอร์พัดลมมอเตอร์บานสวิงต่างๆเนี่ยให้เรียบร้อยเลยแล้วก็อย่าลืมขันสายดินกลับเข้าไปพร้อมทั้งเอาเซ็นเซอร์มาใส่ไว้ที่เดิมด้วยจากนั้นเราก็จะเอาหน้ากากมาใส่แล้วก็เอาสายจากแผงควบคุมเนี่ยมาเสียบเข้าที่กล่องไฟแล้วก็เอาเซ็นเซอร์จับอุณหภูมิไปไว้ที่เดิมจากนั้นก็ทำการปิดฝากล่องไฟแล้วก็ใส่กรอบด้านล่างกลับเข้าไปพร้อมทั้งขันสกรูเอาฟิลเตอร์มาใส่ใส่บานสวิงแล้วก็ขันสกรูยึดหน้ากากสามตัวให้เรียบร้อย ระหว่างนั้นเราก็มาถอดตัวคอยล์ร้อนนะครับซึ่งเขาก็จะมีสกรูอยู่ตรงนี้สองตัว แล้วตรงนี้ มันจะมีสกรูตัวหนึ่ง เราจะสามารถถอด ฝั่งนี้ออกมาได้ แล้วมันจะมีสกรูซ่อนอยู่ตัวหนึ่ง แล้วเราจะสามารถที่จะยก ข้างบนออกมาได้นะครับ คราวนี้เราจะถอดข้างหน้านะครับแล้วก็ถอดสกรูตรงนี้ แล้วก็ข้างล่างอีกสองตัว คราวนี้เราจะยกหน้ากากออกมาได้นะครับ ถ้าพัดลมมันถอดยากก็ไม่ต้องฝืนถอดนะครับให้เราเอาถุงพลาสติกมากันตรงส่วนที่เราต้องกันเอาไว้อย่างเช่นตรง heat sink ของตัวแผงวงจรตรงนี้ ถึงเราจะกันเอาไว้แล้วเราก็ต้องหลีกเลี่ยงการฉีดน้ำเข้าไปโดนนะครับผม แล้วก็ตรงมอเตอร์พัดลมแอร์คือจริงๆเนี่ยมันกันน้ำอยู่แล้ว แต่เราจะ พันเอาไว้สักหน่อยก็ได้ โดยเฉพาะด้านหลังที่มันมีจุดเชื่อมต่อนะครับ จากนั้นเราก็ฉีดทำความสะอาดตัวคอยล์ร้อนนะครับโดยการฉีดจากข้างในไปข้างนอก ซึ่งเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงยังไงก็ตามควรจะเป็นมอเตอร์ induction เพราะว่าเขาจะทำงานเงียบกว่าความร้อนจะน้อยกว่าแล้วก็สามารถที่จะทำงานต่อเนื่องได้อย่างเช่นฉีดน้ำต่อเนื่องสองชั่วโมงก็ทำได้นะครับ จากนั้นเราก็เป่าให้แห้งเลยนะครับ เครื่องเป่าลม Flow Energy รุ่น เอฟ สอง จุดเด่นอย่างแรกที่ถูกใจช่างแอร์มากก็คือเขาสามารถที่จะปรับองศาการเป่าได้โดยที่ปรับขึ้นปรับลงปรับซ้ายปรับขวาได้ด้วย ซึ่งพอประกอบกับจุดเด่นอย่างที่สองก็คือตัวหัวเป่าสามารถต่อเป็นแบบสั้นได้คราวนี้เวลาที่เราจะไปเป่าตรงแอร์เนี่ยตรงมุมที่ยากๆเราก็สามารถที่จะเป่าได้นะครับ แล้วก็ตอนที่เป่าเราก็สามารถที่จะปรับไปด้วยได้เหมือนกัน แล้วก็อะแดปเตอร์นี้เราสามารถที่จะถอดออกมาได้แบบนี้นะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นหัวต่อแบบยาว ซึ่งหัวต่อแบบยาวเราก็สามารถต่อได้สองแบบก็คือแบบยาวปกติแบบนี้หรือว่าต่อแบบยาวพิเศษแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราใช้ร่วมกับการปรับทิศทางการเป่ามันก็จะกลายร่างเป็นเครื่องเป่าใบไม้หรือว่าเครื่องเป่าไล่น้ำได้เลยนะครับผม จากนั้นเราก็ประกอบได้เลยนะครับ เรียบร้อย โอเค แล้วก็เปิด ยังเปิดได้นะครับผม บานสวิงทำงานได้ปกติ ลมเย็นก็ออกมาแล้วนะครับผมก็เรียบร้อยครับผมการล้างแอร์ ซึ่งทาง Flow Energy เองเขาถือว่าเป็นบริษัทที่จริงจังกับเรื่องเครื่องฉีดน้ำมากเลยนะครับ ผมเคยไปเยี่ยมชมที่บริษัทเขาครั้งหนึ่ง ก็เรียกว่าถ้าเราใช้เครื่องฉีดน้ำของเขาเนี่ย เราก็แทบจะไม่ต้องห่วงเรื่องบริการหลังการขายเลยนะครับ เพราะว่าเขามีทั้งศูนย์ซ่อม ศูนย์ทดสอบบริการให้คำปรึกษา แล้วก็อะไหล่ครบทุกชิ้นทุกรุ่นเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้เครื่องของ Flow Energy ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตาม ถ้าเครื่องมีปัญหาก็สามารถติดต่อที่บริษัทได้โดยตรงเลยนะครับ ผมก็หวังว่าข้อมูลในคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่าแนะนำอย่างไรก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับผม ผม Daddy's Tips ครับ สวัสดีครับ